สวัสดีพี่น้อง Slam Dunk Mobile นะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับฟุคุดะ แอดวานซ์ อีกหน่อย เพราะว่าทุกคนน่ะบอกว่าคลิปมันชอบพี่ชอบเล่นให้ดูเกมเดียว มันไม่พออ่ะโอเคได้เลยก็ให้ดู rune ก่อน rune แรกเป็น rune อันนี้นะ แล้วก็มันจะมี rune อันนี้อีกนะครับ โอดะ rune โอดะนี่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 คือผมอะไปเอา rune rebound มาเล่นด้วย แต่ ตอนแรกว่าจะเล่น rune rebound แต่ว่า คือผมก็ชอบ rune ตบมากกว่ากันเหมือนกันนะแต่คือผมรู้ว่าเพราะว่าผมเล่นเป็นทำแต้มเอามาทำคลิป ผมก็เลยดันชอบรูนนี้มากกว่า ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะว่า จะยังไงอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ใช้รูนพลังงานลองด้วย เห็นพี่บอยทำก็ลองเอามาเล่น แต่ว่าในคลิปยังไม่ได้ใช้รูนพลังงานนะ เออ แต่ว่า ตอนตอนนี้เริ่มเริ่มเอามาลองเล่นดู เพราะว่า ถ้าถ้าถ้า dunk ด้วย ulti มันสำเร็จเนี่ย มันจะได้ ถ้า dunk ไวมา เอ้ยมันน่าสนใจอยู่ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า gameplay เป็นยังไงรอบนี้ทำให้ดูสองเกมนะครับทุกคนเป็นทีมสามด้วยสนุกแน่นอนไปะ เฮ้ยมาครับเกมนี้ก็เป็นผมก็ได้น้องไปป์กับน้องเพชร มาเบลลี่นะมาช่วยทำ quest เอ้ยไม่ใช่มาช่วยทำคลิปนี้นะครับเป็นทีมสามจะได้เจอตึงๆในระดับ ระดับสูงนะแล้วก็มีจินมีโอเซนโดอากิระแล้วก็มี ฮานากาตะแว่นแตกนะมาดูกันว่าเกมนี้เราจะเล่นได้ยังไงบ้างนะครับมา อยากจะชมฟุกุดะอีกเต็มๆกันอีกสองเกม อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่อง rune เดี๋ยวไปย่อยคลิปอื่น คลิปนี้ดู gameplay กันอีกรอบก่อน ดัมบอลสำเร็จเสร็จมาเบอรี่เล่นลูคาว่ายิงพื้นที่โล่งเข้าไป อันนี้สำหรับใครที่ไม่รู้นะ ผมว่าลูคาว่ากับฟุกุดะอยู่ด้วยกันมันอยู่นะครับ เพราะมันหลอกใจให้เรา dunk เร็วได้นะแต่ว่าไม่รู้เกมนี้ผมจะได้ dunk หรือเปล่าจินนะครับ โยกไปสองที เอ้า ทำอะไรนั่นลูคาว่า เอาใหม่ ไอ้ทิศ หลอกไปหลอกมาชูส่งมาซากุผมรู้ไหมผมทำอะไรอยู่ ผมพยายามหักขาครับ แต่เลสองโดนตบไป ผมพยายามจะใช้ท่าหมุนตัวเพื่อหักขาเอาท่ามาเล่นกับคนดู ลูกนี้ยิงเร็วเข้าไปก็ยังไม่ลงนะ แต่ว่าเซนเตอร์อย่างน้องไป rebound ได้ดีแล้วจินก็ steal ไปได้แบบสบายๆเซนโดเสร็จดัสเสร็จไม่ยิงจิน จินจินลูกนี้ ฝืนนิดๆครับ rebound ไม่ได้โดนปัด rebound ได้แล้วครับปัดไม่ลงนะนากาตะ ผมถือมือรออยู่ แหมผมต้องหักขาครับทุกคนมันต้องหักขาเพื่อเอาท่าครับผมก็เลยยังไม่เล่นนะหักขาไม่ได้เล่นเล่นเลยแล้วกันนะครับลูกนี้ เดี๋ยวเวลาหมดอีก ไม่คือฟุกุดะถ้าหักขาได้จะได้ท่าดึบเข้าไปแต่ถ้าขาไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้นะครับทั้งเกม แล้วลูกนี้ซากุไปตบไว้ได้แล้วเก็บบอลไม่ได้อีกซันโดซันโดไม่ค่อยเล่นนะครับลูกนี้สาหร่ายไปจินจินยิงเร็วไปลูกรู้เขาว่าโดด rebound ได้โดยซากุระงิครับ เกมเรานำอยู่ลูกว่ายิงเสร็จผมหักหักไม่ได้อีกเอาใหม่เอาใหม่เพื่อน ลงมาหักไม่ได้มันอยู่ไกลเกินแล้วผมเล่นเลยโดนตบไปได้นะครับลูกนี้โอ้โหพยายามจะทำแต้มก็ได้ความเร็วไงก็เลยจะทำด้วยเซนโดเลี้ยงเสร็จ dunk เสร็จตบสองได้ครับเดาเองเลยครับซันน่าซากุระงิผมยิงพื้นที่โล่งเข้าไปเลยสวย แอบยิงได้นะทุกคนฟุคุดะไม่จำเป็นต้องเล่นท่าเยอะนะครับถ้าเขาคิด ว่าเราจะเลเขาจะถอยไปมีพื้นที่ข้างหน้าโล่งก็ยิงแบบนี้เลยครับทุกคนโดนตบโดยลูคาว่าอีกแล้วตัวโกงจริงๆทีมเรา ลูคาว่ายิงเสร็จผมหักขาหักไม่ได้โดนตบเหมือนกันครับ ลูคาว่าส่งมาผมหักไม่ได้แต่ว่าเป็นยิงก่อนนะครับเอาลูกนี้เอายิงก่อน ตอนนี้ผมทำไป ได้แต้มพอสมควรละ น่าจะเริ่มวิ่งเร็วดูความเร็วของการเคลื่อนที่ผมครับ ลูกนี้ลาเซนโดก็โดนตบรัวๆเลยเหมือนกันนะแล้วผมยิงพื้นที่โล่งอีกแล้วเห็นไหม อันนี้เกมนี้เอามาให้ดูเพราะว่าทุกคนเห็นมาว่า ถ้าโล่งยิงเลยไม่ต้องไปใช้ท่าลงท่าลำอะไร ฟุกุดะส่วนใหญ่เล่นชอบไปลำเลี้ยงซ้ายขวาดึกดึกดักดักมัน ยิงแม่นทุกคนยิงโล่งๆเข้าไปแล้วซากุ rebound ได้ลูกนี้ ผมก็ยิงตัวเอียงโค้งๆลูกนี้มันไม่ลงเลยนะเอาใหม่ รู้เขาว่าอะไรมาผมจะหักหักไม่ได้ครับเอาใหม่เอาใหม่ขอเซตใหม่ หักหักไม่ได้อีกแล้วคือถ้ามันติดยากอ่ะผมใส่ราชารับบอลยังหักไม่ได้เลยครับแล้วลูกนี้ตบไปผมใช้ท่าเก็บบอลหลอกเลยสองจังหวะเข้าไป นะครับตอนนี้เนี่ยผมทำไปทั้งหมดเนี่ยก็สิบแต้มแล้วผมวิ่งเร็ว max แล้ว rebound บวกสิบด้วยนะตอนนี้ เซนโดเล่นจังหวะสองก็ยังโดนตบอีกเหมือนเดิมครับแหมเขาเดาสองได้แม่นนะสำหรับซากุระงิ โดน tip in เข้าไปเป็นสิบสองต่อห้าแต้มขาดพอสมควรแล้วนะครับแต่เวลามันยังเหลือเยอะ กับฟุกุดะผมที่ความเร็วติด max speed แล้วนะครับส่งมาผมหักไม่ได้ดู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 ผมเลี้ยงดิ อย่างเร็วอ่ะเวลายิงสิบแต้มอ่ะหักได้แล้วครับเซนโดดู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  dash เข้าไปยิง fadeaway ไม่ลงครับเอาใหม่เอาใหม่ได้ท่า dash แล้วทุกคน เห็นปะได้ท่ากระดึบเข้าไปเล่นแล้ว หลังจากที่หักขาเซนโดได้ผมใช้เลยเพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวผมต้องเอาคลิปนี้มาทำคลิปให้ทุกคนดูไง เอาละเซนโดส่งเซนโดไม่ค่อยเล่นนะเพราะว่าโดนตบไปแล้วลูกนี้ซากุระงิตบได้ผมเร็วพอเก็บบอลแล้วยิงพื้นที่โล่งอีกแล้วครับพี่น้อง พอมันยิ่งวิ่งเร็วนะเก็บบอลเสร็จมันออกมายิงเลยเซนโดเขาถอยไปเพราะเขากลัวผมไปเลไง เห็นป่ะทุกคนที่ผมยิงโล่งๆโง่ๆไปสามลูกเห็นป่ะ ลูกนี้ fade ไปโล่งเฉยนะครับเซนโด อันนี้เอาไปใช้ทุกคนมันวิ่งเร็วมากฟุกุดะถ้ามันทำแต้มมันวิ่งเร็วมาก รู้เขาว่าชุดโอ้โหเฮ้ยไกลมือเกินไป เซนโด fade ดื้อๆเลยครับลูกนี้ โดน tip in โดยฮากาตะเอ้าเผลอไม่ได้คะแนนก็ไหลมาเป็นเจ็ดแต้มละ เออ ผมจะหักดูดึบเข้าไปดังเลยท่าใหม่มาแล้วไง หักขาได้แล้วขอใช้ซะหน่อยนะครับ มันจริงๆฟุกุดะเวลามันเร็วแบบนี้แล้วโดนตบไปเรื่อยๆครับเซนโดเล่นหนึ่งเล่นสองโดนเดาหมดแล้วผมขอ ulti หน่อย ขอ ulti หน่อย เรียบร้อย ได้ท่าใหม่อีกหนึ่งท่า ท่า ulti ลงเป็นท่า dunk เร็วครับ บินบิน dunk ทะยานอากาศฟ้า เดี๋ยวรอดูครับว่าผมจะใช้หรือเปล่านะครับ เซนโดเซนโดปล่อยเงาหลอกแต่เราฝืนได้อยู่แล้วซากุรุงิ rebound ได้เซนโดเล่นไม่ค่อยดีเกมนี้เท่าไหร่ แล้วนี่เดี๋ยวผมจะใช้ท่า ใช้ท่า dunk เร็ว บินมา dunk เข้าไป โอ้ ท่ามันเยอะแต่มันมีเงื่อนไขไงเขาถึงใส่รูน ulti มาเร็ว เพราะท่า dunk เร็วมันเจ๋งไงทุกคนเข้าใจปะ คือท่า dunk เร็วมันเจ๋งไงถ้าได้ ulti มาเร็วอย่างเงี้ยมันใช้ท่านี้ได้ตั้งแต่แบบ นาทีสองนาทีผมดึบไม่สำเร็จลูกนี้ ทำท่าจะทำคลิปครับ ดึบเข้าไป dunk เลยโดนตบกระบาลเข้าไปลูกนี้โหเอ้ย แล้วลูกนี้ลูกเขาว่าไหลมาผมผมไม่เอาครับเล่นช้าก่อนแล้วใช้ท่าบินมา dunk เข้าไปอีกรอบนึงโอ้โหท่านี้โหดจริง ไม่แปลกที่เขาใส่รูนพลังงาน นะไม่แปลกมันโอ้ เป็นโดเฟดนอนเข้าไปแล้วลูกนี้ลง โอ้ยคือยิ่งใช้ได้เร็วความหลากหลายฟุกุดะมันมหาศาลขึ้นมาเรื่อยๆนะทุกคน ดูดูผมวิ่งดิวิ่งอย่างเร็วครับ ดึบเข้าไป เล
決めてやる。
ตะกุกตะกักอะลูกท้าย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็เห็นแล้วว่ามันแบบว่า ท่ามันเจ๋งขนาดไหนได้เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูอีกคลิปนึงเพราะว่าทุกคนบอกว่าคลิปเดียวไม่พอพี่ขอดูสองเกม จัดไปทุกคนไปดูคลิปต่อไปกัน เอาละครับเกมนี้ก็เปลี่ยนคอมแล้วเป็นทางด้านลูคาว่าแล้วก็ อืมกอแระแล้วก็จินนะครับก็แรงก็ตามที่เห็นเลยมีซุปสแลมคนหนึงผสมผสมกันมานะรอบนี้เราเปลี่ยนทีมเป็นน้องไปเหมือนเดิมแล้วก็ส่งเฟเดอร์น้องพีทที่ช่วยผมทำคลิปประจำเป็นทีมสามเหมือนเดิมครับ จะได้แบบว่ามีความหลากหลายให้บ้างนะครับตอนนี้เนี่ยก็เล่นตัว มีฮาเซกาวะมาช่วยตบด้วยผมยังเล่นบุกุดะเหมือนเดิมครับมา จัมบอลไม่สำเร็จแล้วรอบนี้นะครับจินโดนตบเลยครับเล่นฮาเซกาวะสายตบมาสามแต้มต้องระวังนะครับฮาเซกาวะตบดีแล้วผมหักขาไม่สำเร็จเอาใหม่ครับ เหมือนเดิมเราจะทำคลิปเราหักขาเพื่อจะได้เอ้า จ่ายไม่ถึงเฉยแต่เก็บบอลได้อยู่ หักขาหักขาไม่ได้เลยก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาหมดนะ ผมพยายามหักขาเพื่อเอามาไทยท่าทำคลิปครับแต่ ไม่มีเวลามาก จินยังหาช่องเล่นไม่ได้รู้เขาว่ารออยู่จินเลี้ยงไปผมโดนสกินนิดนะครับ ต้องสอนเพื่อนลูกนี้ เอาใหม่ เอาละครับฮาเซกาวะโดนล้วงล้วงไม่สำเร็จผมหักโหหักมาใครไม่ได้เลยครับฮาเซกาวะถอยยิงจินยังล้วงอยู่ก็เรียบร้อยครับเป็นสี่ต่อสามนะ จัดไป ลูกเขาว่า จินทำท่าทำท่าทำทางถึงจะยิงไกลๆไงก็ไม่รู้แล้วมุดเข้าไปยิงใกล้เรียบร้อยฮาเซกาวะเสียเหลี่ยมโดนไปเป็นหกต่อสี่ครับ เกมนี้เขาเหลี่ยมจัด เอาละฟุคุดะยิงพื้นที่โล่งเลยนะครับ เป็นไง ยังคงใช้เทคนิคนี้ต่อเนื่องนะทุกคน คนคิดว่าเราจะเข้าไปเลแล้วเขาจะถอยหลังไปเองครับ ทีนี้เราก็แค่ง่ายๆเลยทุกคน ง่ายๆเลย ยิงธรรมดาโง่ๆนี่แหละ ได้แต้มมามาทำให้เราวิ่งเร็วละ แล้วจินบินอย่างนี้โดนตบเรียบร้อย ตากุระงิส่งไป ผมหักขาก่อนหักไม่ได้ครับ แล้วก็เอาใหม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าส่งไปส่งมาหักขาไม่ได้ครับ เลเลยแล้วกันนะครับมันกอแล้วมันทำท่าขอบอลอยู่อะ
もっと褒めてくれ。
ก็ยิงเลยแล้วกัน เอ้ยเลเลยแล้วกันทุกคนเอาแต้มมาก่อน ฟุกุดะเริ่มวิ่งเร็วแล้วนะครับ แล้วจินทำไงไม่รู้ จินทำไงไม่รู้ ดัดมาโดนตบจนได้เรียบร้อย จินจะยิงฝืนอย่างนี้ หักขาไม่สำเร็จเอาใหม่ครับ ยิงพื้นที่ไม่โล่งแล้วรอบนี้โทษเลย
俺の勝ちだ。
rebound ได้ด้วยนะทุกคนฟุกุดะมีพลัง rebound เพิ่มมาเรื่อยๆตามตามลูกที่เรายิงลงไง ทำสิบแต้ม rebound บวกสิบนะทุกคนอย่าไปดูถูกพลัง rebound ของมันนะครับ เพราะฉะนั้น ทำแต้มยิ่งเยอะยิ่ง rebound ดีแน่นอนครับสำหรับทางด้านฟุกุดะ ดูเขาว่าเหมือนจะเล่นเองบ้างแล้วนะครับ แล้วลูกนี้ฝืนไม่น่าลงนะครับ เสร็จผมฟุกุดะ rebound อีกแล้วเพิ่งพูดไปนะว่าค่าพลัง rebound ผมเริ่มเพิ่มแล้ว เอาละครับ เอาใหม่ครับ ผมต้องการหักขาหักใครไม่ได้เลยครับ แต่แล้วทาเซคาวะขอยิงเองไม่น่าลงครับ
決めてやる。
rebound ไม่ได้แล้วลูกนี้รีไปเยอะเกินเมื่อยมือครับฟุกุดะบอกจินบินมาฝืน ฟุกุดะ
俺の勝ちだ。
rebound อีกครับ เอ้าเกมนี้เป็นเกมโชว์ rebound เกมแรกเป็นเกมทำแต้มเกมสองโชว์ rebound มาดูกันว่า
勝負してやるよ。
ผมได้ ulti มันแล้วจะเป็นยังไงบ้างก็เรียบร้อยครับค่า
もっと褒めてくれ。
ค่าบิน dunk มาแล้ว สวยงามนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเกมแรกผมไม่ได้ใส่พลังงานมาเกมสองผมเลยใส่มาครับ เพื่อที่จะได้ทำท่า dunk เร็วแบบนี้ครับทุกคนเรียบร้อย
もっと褒めてくれ。
สองนาทีได้ท่าบิน dunk มาละ แต่ต้องใส่รูนพลังงานครับ แล้วจินยิงไกลๆลูกนี้ไม่ลงครับ
決めてやる。
ดูเขาว่าปัดได้ยังไงไม่รู้อย่างไกลนะ ความเท่ของมันเกิดขึ้นแล้วทุกคนมา ผมก็พยายามจะหักขาอยู่นะพยายามจะหักขาอยู่มันไม่ล้มนาทีทุกคนว่า ก็ ปาบอลข้ามกันไปกันมาโดนล้วงจนได้ครับเล่นกันจะเอาทำคลิปอย่างเดียวไง นะ แล้วจินยิงลูกนี้ไม่ลงครับลากุลังอี rebound ได้ต้องเล่นค่อนข้างยากครับจินมีเจอตัวตบสามแต้มผมหักขาไม่ได้อีกเอาใหม่ หักขาโอ้โหหักขาไม่ได้สักทีเบื่อจังเลยครับแล้วลูกนี้โดนตบเก็บเร็วมากครับเพราะฟุกุดะตอนนี้ผมเลสลับมือเรียบร้อย วิ่งเร็วมากเลยตรงนี้ผมทำไปกี่แต้มแล้วโอ้สิบสองไม่น่าหรอวิ่งเร็วจังทำเกินสิบแต้มไปต้องนานแล้วครับทุกคน เอาละลูกเขาว่า แดดไปแดดมาผมล้มนะผมเฮ้ยจินโดนตบอีกแล้วดูความเร็วในการเก็บบอลของผมมันเร็วเท่ามิยางินะครับ เร็วไม่ไม่แพ้มิยางิครับทุกคน แต่ยังหักขาไม่ได้ครับก็ไม่เป็นไรครับส่งให้เพื่อนชูดก็ได้ถ้ามาปิดแต่ผมใช่ไหม เกมนี้สบายๆทุกคนฟิเด้ก็เป็นน้องที่ผม รู้งานกันอยู่แล้วนะครับแบบเล่นด้วยกันประจำ เลยทำคลิปง่ายนะ ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะ มาส่งหมุนตัวแบบนี้มันก็ เดี๋ยวเขาจะเบื่อเอาไงแต่เราลงแรงไปด้วย ใช้วิธีการทำคลิปไปด้วยครับ ก็ถอยยิงลูกนี้ไม่ลงนะผมโดนกอและแย่ง rebound ไปได้รู้เขาว่าทำไงครับ เอ้ย ลูกนี้โล่งเฉยเลย
なめんなよ。
นะ ผมยังไม่ค่อยใช้ท่าบิน dunk เท่าไหร่เลยนะ ทั้งที่แบบใช้ได้แล้วนะ ผมพยายามจะหักขาเขาอยู่นะฟุกุดะมันเล่นง่ายทุกคนเห็นปะล่ะ เล่นสนุกดีครับ มีหลายท่า แล้วลูกนี้บิน dunk เข้าไปแฝกแหวกกลางไปเลยครับ โอ้โห ท่า dunk เร็วมาก แล้วมันม้วนมา dunk อ่ะ มันม้วนจากจุดที่ไม่น่าจะมานะ ก็อย่างที่บอกทุกคน เอาแล้วจินยิงพื้นที่โล่งลูกนี้เข้าไปเวอร์ไปหน่อยนะสำหรับฮาเซกาวะ
乗ってきたぞ。
ใครเล่นฟุกุดะก็น่าจะชอบท่านี้เพราะมันเท่ มันเท่จัดๆ ไอ้ท่า dunk เร็วเนี่ยมันเท่มาก แล้วลูกนี้ยิงฝืนเข้าไปไม่ลงอีกนะครับ
リバウンド桜木。
เอาละ dunk เร็วเข้าไปอีก ท่านี้
もっと褒めてくれ。
ทีมนี้ตบไม่ไม่เป็นเท่าไหร่ก็เรียบร้อยเลย มันบิน dunk อย่างสวย
待ちくたびれましたよ。
แล้วลูกนี้เอาเอาเอาใช้
任せてくれ。
ulti กันมั่วจริงๆครับน้องสองคน <laughs> หัวปวดเลยแบบนี้ เออแต่ว่าโอ้โหฟุกุดะผมน่าจะใส่รูนพลังงานหนึ่งชิ้นเหมือนกันนะ เพราะว่า ถ้ามาทรงนี้เนี่ย แปลว่าถ้า dunk มันมันจริงๆนะ แต่ต้องถอดตบออกชิ้นหนึ่งอ่ะ เพราะว่าผมอยากได้เอ่อราชารับบอลมาให้มันหักขาด้วย
よし、乗ってきたぞ。
อาจจะต้องยอม ยอมทิ้งตบไปอันหนึ่งแต่ใส่รูนตบอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่แน่ใจ นะ วิ่งเร็วจริงๆครับฟุกุดะเร็วมากเร็วปี๊ดเลยอ่ะ พอยิงสิบแต้มคือโอ้โห ผมให้เร็วโอ้โห มันต้อง top สามอ่ะ มันจะมีใครเร็วกว่านี้ผมนึกไม่ออกอ่ะนี่ยังเหนียวมัน มันเร็วผมยังเหนียวตอนไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกมันเร็วมากครับ ทั้งเลี้ยงบอลทั้งวิ่งอะไรเร็วมาก ก็ มาทำคลิปให้ดูสอง สองทีมนะทุกคนเป็นทีมสามสำหรับทีมที่ผมเอามาลงคลิปก็ ไม่รู้ผมเคยไปแชร์เขาบ้างหรือเปล่า แต่ว่าตอนทำคลิปมันฟุกุดะมันได้แสดงศักยภาพเยอะก็เอามาลงให้ดูนะทุกคน ก็ตามนั้นนะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเท่านี้ ผมทำให้ดูสองแมตช์ตามสัญญากันแล้วนะทุกคน ก็ถ้าชอบดูยาวๆก็เม้นบอกผมได้นะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบดูคลิปยาวหรือคลิปสั้นไง กลัวมันเบื่อเกินนะครับ แบบบางคนดูเวลาว่างอะไรอย่างนี้ถ้าชอบสองคลิปก็จัดไปเม้นบอกผมนะ เดี๋ยวผมจะได้ทำให้อีก แล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคน ฝาก subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย